เพราะฉะนั้นคนที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความสบาย เขาแค่ต้องการพาตัวเองไปเจอกับสถานการณ์ตอนที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เราได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าเราได้เห็นคนที่เดินอยู่ข้างถนน เราได้เจอบรรยากาศเจอสายลม เจอแสงแดดที่มาปะทะร่างกาย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ต้องการความสบาย แต่เขาต้องการประสบการณ์ในการเดินทาง ช่วงวินาทีที่เราเดินทางอยู่บนท้องถนน มันได้อยู่กับตัวเอง มันให้มันทำให้เราได้ไต่ตองตัวเองหลาย ๆ เรื่อง และบางทีการออกท่องเที่ยวในครั้งครั้งนั้นเนี่ย มันเวลาที่เรากลับมาเนี่ยเราได้ความคิดต่างๆ จากการขี่รถมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมาย เพราะว่าเพราะฉะนั้นน่ะการขี่รถมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่พาตัวเองไปลำบากนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้ตัวเอง และผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถพาตัวเองออกท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกัน